นิทานเรื่อง เด็กชายผ้าขี้ริ้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในชุมชนแออัดเล็กๆที่แสนทรุดโทรม มีเด็กชายตัวน้อย นามว่าริ้วอาศัยอยู่ ริ้วเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่จากไปตั้งแต่เขายังเล็ก ทิ้งไว้เพียงเศษผ้าเก่าๆผืนหนึ่ง ซึ่งริ้วเรียกว่าผ้าขี้ริ้ว มันเป็นเศษผ้าหลากสี ที่คุณแม่ของริ้วเคยใช้เย็บเสื้อผ้า มันจึงกลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าเพียงชิ้นเดียวที่ริ้วมี ริ้วเป็นเด็กขยันขันแข็ง แม้เขาจะตัวเล็ก แต่ก็มีความมุ่งมั่นเกินวัย ในทุกเช้า เขาจะถือผ้าขี้ริ้วคู่ใจ ออกเดินไปตามตรอกซอกซอย และเสนอตัวรับจ้างทำความสะอาดตามร้านอาหารต่างๆ ลุงครับ ป้าครับ ให้ผมช่วยเช็ดโต๊ะถูพื้นไหมครับ ริ้วเอ่ยถามเสียงใส แต่หลายร้านกลับส่ายหน้า บางร้านก็ไล่ตะเพิด ไป ไปให้พ้นนะ เจ้าเด็กสกปรก จนวันหนึ่ง ริ้วเดินมาถึงร้านอาหารเล็กๆ ชื่อว่าร้านอุ่นไอรักของป้าอุ่น หญิงชราใจดี ป้าอุ่นมองดูริ้วด้วยสายตาที่เมตตา เข้ามาสิจ๊ะพ่อหนุ่ม ให้ป้าช่วยดูสิ นั่นผ้าอะไรนะ ริ้วได้ยื่นผ้าขี้ริ้วให้ป้าอุ่นดู ผ้าขี้ริ้วครับ มันเป็นของแม่ผม ผมใช้มันเช็ดโต๊ะ ถูพื้น สะอาดเอี่ยมเลยล่ะครับ ป้าอุ่นยิ้มอย่างเอ็นดู ป้าให้โอกาสหนูนะ มาช่วยป้าทำความสะอาดร้าน แลกกับข้าวและที่พัก ตกลงไหม ดวงตาของริ้วเป็นประกาย ตกลงครับ ขอบคุณครับป้าอุ่น ตั้งแต่นั้นมา ริ้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของร้านไออุ่นรัก เขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง คอยเช็ดโต๊ะ ถูพื้น ล้างจาน โดยไม่มีบ่น เขาเก็บออมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ เพราะฝันอยากจะเรียนหนังสือ โดยเฉพาะการทำอาหาร เขาชอบแอบดูป้าอุ่นปรุงอาหาร กลิ่นหอมๆของอาหารที่ป้าอุ่นทำ ช่างเย้ายวนใจของเขายิ่งนัก ป้าอุ่นเห็นความสนใจของริ้ว จึงเริ่มสอนวิชาการทำอาหารให้ นี่ริ้ว จำไว้นะ หัวใจของการทำอาหารก็คือความรัก เราต้องใส่ใจในทุกขั้นตอน ริ้วตั้งใจเรียนรู้ เขาจดจำทุกเคล็ดลับ ฝึกฝนอยู่ทุกวัน จนเริ่มทำอาหารได้อร่อย เขาคิดเมนูใหม่ๆ ข้าวผัดผ้าขี้ริ้ว โดยใช้เศษผักเหลือๆ และข้าวสวย นำมาผัดกับซอสสูตรพิเศษที่เขาคิดขึ้นเอง รสชาติช่างกลมกล่อม และอร่อยถูกปากยิ่งนัก ทำให้ร้านไออุ่นรักเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น เพราะติดใจในฝีมือของป้าอุ่น และเมนูใหม่ๆของริ้ว แต่ความสำเร็จของร้านเล็กๆ กลับไปสะกิดต่อมริษยา ของนายดำ เจ้าของร้านอาหารใหญ่โตที่อยู่ฝั่งตรงข้าม นายดำเป็นคนขี้โกง เห็นแก่ตัว เขาไม่พอใจที่ร้านเล็กๆ อย่างร้านไออุ่นรักมาแย่งลูกค้าของเขาไป นายดำเริ่มกลั่นแกล้งร้านไออุ่นรัก ปล่อยข่าวลือว่าอาหารไม่สะอาด จ้างคนมาป่วน แถมยังส่งคนมาข่มขู่ริ้ว แกมันเด็กสกปรก อย่ามาทำอวดเก่งแถวนี้ ไม่งั้นแกเจอดีแน่ ริ้วรู้สึกกลัว แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาอดทนทำงานอย่างหนัก เพื่อเก็บเงินไปเรียนต่อ วันหนึ่ง นายดำได้ยื่นข้อเสนอว่า ริ้ว แกมาทำงานกับฉันสิ ฉันจะให้เงินเดือนแกเยอะๆ เลิกทำงานกับยายแกนั่นเถอะ แต่ริ้วปฏิเสธ ผมไม่ทิ้งป้าอุ่นหรอกครับ ป้าอุ่นมีบุญคุณกับผม นายดำรู้สึกโกรธมาก แก แกมันเด็กดื้อด้าน คอยดูนะ ฉันจะทำให้แกกับยายแกนั่นไม่มีที่ยืน แกคอยดู ไม่นาน หลังจากนั้น ริ้วก็ถูกหลอก มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งบอกว่า มีโรงเรียนสอนทำอาหารดีๆ ในราคาถูก ริ้วหลงเชื่อ เขามอบเงินเก็บทั้งหมดให้ไป แต่สุดท้าย ชายคนนั้นก็หายตัวไป พร้อมกับเงินของริ้ว ริ้วเสียใจมาก เขารู้สึกเหมือนความฝันพังทลาย แต่ป้าอุ่นปลอบใจเขาว่า ไม่เป็นไรนะริ้ว เราเริ่มต้นใหม่ได้ ป้าจะช่วยหนูเอง ริ้วกลับมาทำงานอย่างตั้งใจ เขาพัฒนาฝีมือการทำอาหารมากขึ้น ป้าอุ่นแนะนำให้ริ้วเข้าร่วมการแข่งขันการทำอาหารประจำปีของเมือง ลองดูสิริ้ว นี่เป็นโอกาสดี ที่จะพิสูจน์ฝีมือตัวเอง ริ้วรู้สึกลังเล แต่สุดท้าย เขาก็ตัดสินใจลงแข่งขัน คู่แข่งของเขาก็คือนายดำ ที่มั่นใจในฝีมือเชฟของร้านตนเอง เมื่อวันแข่งขันมาถึง บรรยากาศช่างคึกคัก ผู้คนต่างก็มาให้กำลังใจ ริ้วรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่เขาก็รวบรวมสมาธิ เขาตั้งใจปรุงอาหารอย่างสุดฝีมือ เขาเลือกเมนู ข้าวผัดผ้าขี้ริ้ว เมนูที่เขาคิดขึ้นเอง และเมนูพิเศษ แกงป่าผ้าขี้ริ้วแห่งความทรงจำ โดยใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน ปรุงรสด้วยสูตรลับเฉพาะของเขา ปรุงแต่งด้วยความรักและความทรงจำ ถึงคุณแม่ผู้จากไป นายดำหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูมันสิ เอาผ้าขี้ริ้วเข้ามาในห้องครัวทำอาหาร เอ็งมันสกปรกสิ้นดี แต่กรรมการกลับชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ และความอร่อยของอาหารริ้ว ผลการแข่งขันออกมา ริ้วได้รับรางวัลชนะเลิศ เขาจึงได้รับทุนการศึกษาและเงินรางวัล นายดำโกรธแค้นมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ริ้วใช้ทุนที่ได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดัง เขาตั้งใจเรียน ฝึกฝนจนฝีมือพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด หลังจากเรียนจบ ริ้วจึงกลับมาที่ชุมชน เขาใช้เงินรางวัลที่เหลือ ปรับปรุงร้านไออุ่นรักให้ใหญ่ขึ้น และเปลี่ยนชื่อ เป็นร้านริ้วผ้าขี้ริ้ว ร้านของริ้วได้กลายเป็นร้านอาหารชื่อดัง ผู้คนต่างมาชิมอาหารรสเลิศ โดยเฉพาะ ข้าวผัดผ้าขี้ริ้ว และแกงป่าผ้าขี้ริ้วแห่งความทรงจำ เมนูที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำ ริ้วไม่ลืมบุญคุณของป้าอุ่น เขาได้ดูแลป้าอุ่นเสมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งของเขาเป็นอย่างดี แต่แล้วในวันหนึ่ง วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น ผู้คนตกงาน ไม่มีเงิน ร้านอาหารต้องปิดตัวลงหลายแห่ง ร้านอาหารของริ้วก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ลูกค้าเริ่มน้อยลง รายได้หดหาย วัตถุดิบก็แพงขึ้น แถมเจ้าหนี้ที่ริ้วเคยกู้เงินมาขยายร้าน ก็เริ่มมาทวงถาม ริ้วต้องเผชิญกับความยากลำบากอีกครั้ง เขาต้องประหยัด ลดต้นทุน คิดค้นเมนูใหม่ๆที่ราคาถูกลง แต่ยังคงรสชาติอร่อย เขาได้นำผ้าขี้ริ้วของแม่ มาตัดเย็บเป็นผ้ากันเปื้อน และหมวกเชฟ เพื่อเตือนตัวเองให้สู้ต่อไป นายดำที่ยังคงเปิดร้านอาหารอยู่ แต่ก็ซบเซาไม่ต่างกัน เขาฉวยโอกาสตอนที่ร้านของริ้วกำลังย่ำแย่ โดยส่งคนมาเสนอให้ริ้วขายร้านให้ แต่ริ้วปฏิเสธ ไม่ ไม่ ผมจะไม่ขายร้าน ผมจะสู้ต่อไป นายดำได้แต่แค้นใจ สถานการณ์ยิ่งแย่ลง ค่าเช่าที่ก็ถูกปรับขึ้น วัตถุดิบบางอย่างก็ขาดตลาด ริวต้องดิ้นรนอย่างหนัก เขาพยายามเจรจากับเจ้าของที่ โดยขอผ่อนผันค่าเช่า แต่ก็ไม่เป็นผล ร้านของริ้วกำลังจะถูกยึด ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ป้าอุ่นและเพื่อนๆในชุมชนก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ พวกเขาช่วยกันระดมทุน ช่วยโปรโมทร้าน และหาแหล่งวัตถุดิบราคาถูก ลูกค้าประจำก็กลับมาอุดหนุน เพราะเห็นถึงความพยายามและความดีของริ้ว ริ้วซาบซึ้งใจมาก เขารู้ว่าเขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง เขาจึงเริ่มคิดค้นเมนูใหม่ ชื่อว่า อาหารแห่งความหวัง โดยใช้วัตถุดิบราคาประหยัด ปรุงอย่างพิถีพิถัน และขายในราคาที่ทุกคนสามารถซื้อได้ เมนูนี้กลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างมาชิมและบอกต่อกันปากต่อปาก และแล้ว โอกาสก็มาอีกครั้ง มีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศ ภายใต้หัวข้อ อาหารจากวิกฤต ริ้วตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ เขาใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา รังสรรค์เมนูอาหารที่ใช้วัตถุดิบราคาประหยัด แต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และรสชาติของอาหารที่อร่อยล้ำ การแข่งขันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน ต่างก็งัดฝีมือออกมาประชันกันอย่างเต็มที่ ริ้วรู้สึกกดดัน แต่เขาก็นึกถึงคำพูดของป้าอุ่น หัวใจของการทำอาหารก็คือความรัก จำไว้นะริ้ว ริ้วจึงปรุงอาหารด้วยความรัก ความหวัง และความตั้งใจ ผลการแข่งขันประกาศออกมา ริ้วได้รับรางวัลชนะเลิศอีกครั้ง เขาได้รับเงินรางวัลจำนวนมาก และชื่อเสียง ร้านริ้วผ้าขี้ริ้วก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ผู้คนต่างหลั่งไหลมาชิมอาหารของเขา ริ้วจึงสามารถปลดหนี้ได้ทั้งหมด และขยายร้านให้ใหญ่ขึ้น เขาช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนอื่นๆ ให้โอกาสเหมือนที่เขาเคยได้รับจากป้าอุ่น ส่วนนายดำที่ไม่สามารถปรับตัวได้ ก็ต้องปิดกิจการไปในที่สุด ริ้วได้เรียนรู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย แต่หากเรามีความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ และไม่ยอมแพ้ เราก็จะสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความยากจน การถูกดูถูก หรืออุปสรรคต่างๆ ไม่ได้เป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา แต่สิ่งสำคัญคือ ความมุ่งมั่น ความพยายามและความกตัญญู ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ผ้าขี้ริ้วธรรมดาธรรมดา ก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่มีค่าได้ หากเราใช้มันด้วยความรักและความตั้งใจ เหมือนกับชีวิตของคนเรา ที่สามารถเปล่งประกายสร้างคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ แม้ว่าเราจะเริ่มต้นจากศูนย์ก็ตาม